ครับวันนี้ก็จะมาเก็บกล้วยไม้เอาไปขายนี่อ่ะ เอาที่มันเริ่มบานๆนี่แหละอ่ะนี่ยังบานไม่หมดอ่ะตะกร้านี้อายุเก็บพระเอกนี่ พระเอกเขาเป็นคนปลูก แล้วเขาก็จะ โอ้อันนี้สวยอ่ะ เฮ้ยชมพูอ่ะ อ่ะเอาไป ตะกร้าละ600เนี่ย โอ้อันนี้ก็สวย โอ้อันนี้สวยมาก นี่เหลืองอ่ะนู่นอีก อาทิตย์ที่แล้วยังไม่บานอาทิตย์นี้บานหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็600นี่เอาไปได้หมดเลย เสียดายไหมเนี่ยเอาไปขายเนี่ย
เสียดายครับ
<laughs>
ปลูกกว่าจะได้เห็นดอก
โอ้โหยิ่งก่อนนี้สวยว่ะ โอ้โห นี่ถ้ามันไม่เยอะพอไม่ขายนะเนี่ยเอาก่อนนี้กำลังตุมๆเนี่ยเอาไปเดี๋ยวเอาไปใส่ท้ายรถเลย นี่ คนเก็บกล้วยไม้เนี่ยหล่อหล่อเท่าๆกับกล้วยไม้เลยนะมึง ช่วงนี้ไปกินอะไรมาหล่อมาก นี่เอาไปหมดเลยนะ3ตะกร้าเนี่ยโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย ยิ่งตะกร้านี้นะเนี่ย2ตะกร้าเนี่ยตุมๆนี่แหละ
ก้อนนึงมีสองสีก็มี
ตะกร้าเล็กนะมันติดกันก็เอาไปเลยนะ ตะกร้าเล็กนั่น150 บาท
มีดอกด้วยนะครับเนี่ย
โอ้มีดอกด้วย นะมันติดกันเอาไปหมดเลย ถ้าไม่ขายช่วงนี้ไม่รู้จะขายช่วงไหนแล้วเอาไปใส่รถเลยเอาโอเคโอเค โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ สวยตะลึง สวยตะลึงจริงๆ โอ้ สวยมาก ไป ท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวจะให้ดูไอ้ที่มันบานแล้วนี่เอาพระเอกเดี๋ยวไปเรียงท้ายรถเลยครับ นี่โอ้โหแต่ละกอละกอ งามแท้ เดี๋ยวเขาเรียงค่อยๆเรียงนะ ไม่ต้องทับกันนะเอาแค่เต็มท้ายรถพอ ก็มีไปแบ่งปันไม่เยอะหรอกครับมีไม่กี่กอเองเนี่ย นี่โหแต่ละกอละกองามหลาย
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับ
ใช่ปีครั้งแต่ช่วงบานนี่อย่าให้โดนเอามันติดกันเข้าเอา มันหรือจะแยก <laughs> เรามาแขวนใกล้ๆกันนะเฮ้ยอย่าดึงเลยอย่าดึงเลยเดี๋ยวไปเอามีดตัดดีกว่า
ใช่ผมมี
อ๋อ เพราะว่าบางทีเราแขวนตะกร้าติดกันอ่ะมันก็เลยติดเต้งกัน <laughs> มันติดเต้งกันเอาที่ไม่ติดวางก่อนเอา แต่อีกคู่แขวน อย่า ไปตัดเลยปล่อยงั้นอ่ะเดี๋ยวนายอาจจะเอาไปแขวนขายคู่เลย <coughs> คู่ละ1,200
ดอกก็สวย
โอ้สวย สวยมากเลยอะดอกมันเป็นมันวาวอ่ะ
เวลาขายก็เสียดายครับ
ใช่
เวลาเห็นดอก
เนี่ย อุ้ยอะไรร่วง โอ้
ตอนนี้มันสวย
โอ้ยก่อนนี้ ไม่ขายดีกว่าเอาไปโชว์ <laughs> เอาไปโชว์แต่ว่าไม่ขายมันชมพูอ่ะ ที่เห็นเขาขายที่งานขนาดนี้เขาขาย1,200
ครับ
2,000อ่ะประมาณเนี้ย แต่ไหนก็ไม่ขายเราเอาไปโชว์เฉย เสียดายกว่ามันจะเจอในธรรมชาติมันชมพูเนี่ยมันไม่ใช่ มันบังเอิญเกิดนะมันไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วมันเกิดเนี่ยมันบังเอิญเกิด แล้วเรียงกันไว้มันก็ติดกันหมดเลยเนาะ นี่ทำไว้กี่ปีอะ2 ปีได้ไหม
2 ปีครับ
โอ้สองเรากอเล็กๆ150 บาทอะเนี่ยอย่างเงี้ย กอขนาดเนี้ย เนี่ย มาใส่ตะกร้า6 นิ้ว แล้วก็เลี้ยงไว้ ฝากเทวดาไว้2 ปีอะมันแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย คุณมีตะไคร้เนี่ย นี่ ฝากเทวดาไว้เนี่ยกอขนาดนี้100อุ้ยโอ้โหดอกเต็มเลย โอ้สวยจังอ๋อ
ซื้อไปก็พอดีบานพอดี
ใช่ ชม เวลา คนรักกล้วยไม้นี่บางทีก็ไม่ทำใจยากนะต้องทำใจอะถ้าไม่ขายก็ไม่มีตังค์ จ่ายไม่มีตังค์จ่ายค่าขุดสระ <laughs> วันนี้ขุดสระไปครึ่งแสน <laughs> ขายกล้วยไม้ทั้งสวนยังไม่ได้ครึ่งแสนเลยอะ เอาพอเต็มท้ายรถพอ อันนั้นตัดเลยก็ได้มั้ง โห มันโดนแยกออกจากกันแล้วมันอินเป็นอินจัน <laughs> มันคู่ คุณอย่าไปดึงนะดอกมันเกี่ยวกันคุณต้องค่อยๆนะมันเกี่ยวกันหักเลยนะหลุดเลยนะ เอ้ยคุณต้อง เหลืองจันนี่มันเหมือนตะขอเลยนะอุ้ยอันนี้ชมพูด้วยอ่ะ โอ้สวยจัง โอ้มันมี2 กอกอหนึ่งชมพูกอหนึ่งไม่ชมพู เนี่ย
ได้สองเด้งเลยครับจากตอนนี้ไป
โอ้ ใช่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 เอาค่อยๆวาง อ่ะ โอ้ อ่ะเอาไม่ต้องทับกันนะเอาแค่เอาได้พอละ อันเอาไปเอาอีกดิ อัน โอ้สวยมาก เดี๋ยวเอาไป กอนี้กอห้อยอยู่นี่
นี่กอใหญ่
กอใหญ่นี่แหละเอาไปเถอะ กอโอ้สองกอนี่เอาไปสามกอนี่เอาไปเลย เอ้ยกอยังไม่ออกดอกหรือมันกำลังออกอ๋อมันกำลังออกเอาไปเลยไปทั้งสามเลย แต่กอนี้ก็สวยเหลือเกินนะ เอาไปโชว์ที่นู่นแล้วกัน โอ้เต็มรถแล้วอะ โอ้คือ กูร้องไห้ดีกว่าไหม
หมดแล้ว
เนี่ย คือมันอยากร้องไห้อะเวลาหยิบไปขายอะ
สองกอนี้ก็สวย
ไป มันปลูกไว้ขายทำไงได้อะ นี่เจ้าของแมคโครไปปลูกกล้วยไม้บ้างไหมขับแมคโครดีกว่านะ นี่ถ้าอยากได้คนขับแมคโครเก่งๆเดี๋ยววันนี้เข้ามารับจ้างขุดสระเนี่ยโอ้โหฝีมือสุดยอดมากผมต้องขายกล้วยไม้จำใจขายกล้วยไม้ทั้งน้ำตาเนี่ยเพื่อมาจ้างแมคโครขุดสระเนี่ย โอ้ <laughs> ขายทั้งสวนยังไม่ได้ค่าแมคโคร อ่ะได้พอแล้วมั้ง ได้กี่กอ ยุ เนี่ย โอ้โหกอนี้สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวมา เอาตรงนี้อีกหน่อยนึง โอ้โหแต่ละกอมันสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ มาอาทิตย์ที่แล้วมันยังไม่สวยเลยเอาพอเต็มรถเดี๋ยวมันหมดแล้วมาอีกเอาแค่นั้นแหละเอาเนี่ยเอาตุ้มๆไปบ้าง โอ้ช้างน้ำก็สวยนั่นน่ะ เอาที่เหลือไว้ปล่อยไว้นี่ก่อน มาพลากมันไปเนี่ยมันร้องไห้เนี่ยจักรจันทร์ร้อง
ก็จะร้องงมเลย
จักรจันทร์ร้องแล้วงมเลยบอกอย่าของกูไป <laughs> อุ้ยอันนั้นก็ชมพูเอามาเลย แต่ว่าชมพูเอาไปไม่ขายเนี่ยเอาไปโชว์เฉย
เห็นไหมครับ
พอแล้วพอละทำใจไม่ได้แล้ว พอแล้วมั้ง <laughs> ได้ค่าแมคโครล้อหนึ่งแล้ว พอแล้ว
ไม่พอร้อน
<laughs> ได้ค่า แมคโครมี4ล้อตอนนี้ได้ล้อนะ <laughs> โอ้ อ้าว เฮ้ยมันมีนั่นที่แขวนนะแต่ว่ามันแกว่งกลัวมันหักอ่ะ อันนี้ก็คงไม่ส่งอ่ะไปแขวนขายที่ร้าน
อันนี้ไป
เอาไปเถอะ ถ้าลูกค้าไม่สู้ราคาก็กลับมา
อันนี้สีชมพูนั่น
โอ้ชมพูอันนี้เอาไปโชว์เฉยไม่ขายหรอก <coughs> อ่ะโอเคเอา เอาเนี่ยที่เหลือเนี่ย อันนี้ไปโชว์ครับ โอเคท่านผู้ชมก็นี่แหละอ่ะ ใครอยากได้ก็ add ไลน์มานะมีเท่านี้แหละ คนขายนี่ขายทั้งน้ำตา คนนี่ยิ่งดูหน้าคนเลี้ยง <laughs> อย่าร้องไห้นะมึง กลัวมาจ่ายค่าแมคโคร <laughs> นี่ถ้าไม่ขุดสระไม่ขายนะเนี่ย สวยขนาดนี้ ท่านผู้ชมเนี่ยผม <laughs> ขายกล้วยไม้มาขุดสระ เมื่อก่อนนี้สวยมาก โอ้ยสวยจริงๆอะก่อนเนี้ย ขอดูก่อนนี้อีกรอบดิ อันนี้เหลืองเข้มเลยเนี่ยแต่ว่ามันบานมาหลายวันแล้ว
ผมขึ้นรถเหมือนลูกเลยนะครับเนี่ย
ใช่ <laughs> อ้าวก่อนนี้200นี่ โอ้ดอกสวยอ่ะ พอแล้วครับ เอาเป็นว่าถ้าเย็นนี้ เย็นนี้หวัดดีจ้ะถ้าเย็นนี้เทวดาประทานหวยให้ก็กล้วยไม้ไม่ขาย <laughs> เก็บกลับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมถ้าสนใจที่จะติดต่อนะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้เหมือนลายแทงนี่แหละครับ 096 469 6359 add ไลน์มาด้วยก็ได้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีปีใหม่ รับ วาเลนไทน์ครับ ผมอนันต์ เข็มทอง สวัสดีครับ